บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน และผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 28 เดือนกันยายนในหัวข้อเรื่อง เสาะหาและช่วยกู้ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม กาลาเทียบทที่ 1ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 นะครับ พระธรรมกาลาเทียบทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เปาโลผู้เป็นอัครทูตมิใช่มนุษย์แต่งตั้งหรือมนุษย์เป็นตัวแทนแต่งตั้ง แต่พระเยซูคริสต์และพระบิดาเจ้า ผู้ทรงโปรดให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายได้ทรงแต่งตั้ง และบรรดาพี่น้องที่อยู่กับข้าพเจ้า เรียนคริสตจักรทั้งหลายแห่งแคว้นกาลาเทีย ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระบิดาเจ้า และพระเยซูคริสต์เจ้าของเราดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พระเยซูทรงสละพระองค์เองเพราะบาปของเราทั้งหลาย เพื่อช่วยเราให้พ้นจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้าย ตามน้ำพระทัยพระบิดาเจ้าของเรา ขอให้พระเจ้าทรงมีพระสิริตลอดไปเป็นนิจอาเมน คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมกาลาเทีย เปาโลได้กล่าวถึงพระเยซูว่าเป็นผู้ช่วยของเรา และผู้ปลดปล่อย นะครับอัครทูตได้ใช้คำศัพท์ที่หลากหลายในงานเขียนอื่นๆของท่านเพื่ออธิบายถึงสิ่งที่พระคริสต์ทรงกระทำสำเร็จแล้ว ในราชกิจแห่งการช่วยให้รอดของพระองค์ พระองค์ประทานสันติสุขในพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นลูกแกะปัสกาของเรา พระผู้ช่วยรอดและผู้ทรงไถ่เรา คุณผู้ฟังครับผู้เขียนพระธรรมฮีบรูเรียกพระองค์ว่าเป็นมหาปุโรหิตผู้เป็นใหญ่ของเรา ภาพและคำเปรียบเหล่านี้ล้วนสื่อความหมายว่าพระเยซูทรงแก้ไขสิ่งที่ผิดให้ถูกต้อง นะครับอุปมาที่พระองค์ตรัสในพระธรรมลูกาบทที่ 15 เกี่ยวกับแกะที่หลงหาย เงินเหรียญและบุตรที่หายไป หรือที่รู้จักกันว่า บุตรน้อยหลงหาย คุณผู้ฟังครับทั้งหมดนี้มีใจความสำคัญหลักในเรื่องการช่วยกู้ พระคริสต์ทรงกล่าวถึงราชกิจของพระองค์โดยตรัสว่า บุตรมนุษย์ได้มาเพื่อจะเที่ยวหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด เพื่อนของฉันบางคนได้ไปล่องเรือในช่องแคบอังกฤษโดยหวังว่า พยากรณ์อากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ปรากฏว่ามีลมพัดแรงขึ้นและก็คลื่นก็มีการแปรปรวนซึ่งทำให้เรือไม่ปลอดภัย พวกเขาจึงวิทยุขอความช่วยเหลือไปยัง RNLI ซึ่งเป็นองค์กรกู้ภัยทางทะเล หลังจากช่วงเวลาที่ตึงเครียด พวกเขาก็มองเห็นผู้ช่วยเหลืออยู่แต่ไกลและก็ตระหนักด้วยความโล่งใจว่าพวกเขาจะปลอดภัยในไม่ช้า เพื่อนของฉันเล่าด้วยความซาบซึ้งใจในภายหลังว่า ไม่ว่าผู้คนจะเพิกเฉยต่อข้อปฏิบัติทางทะเลอย่างไรก็ตามแต่ RNLI ก็ยังคงมาช่วยกู้ ขณะที่เขากำลังเล่าเรื่องนี้ฉันก็นึกถึงวิธีที่พระเยซูทรงนำในภารกิจการเสาะหาและการช่วยกู้ของพระเจ้า พระองค์เสด็จเข้ามาในโลกเพื่อมาเป็นมนุษย์ที่ดำเนินชีวิตเหมือนกับเรา โดยการสิ้นพระชนและการเป็นขึ้นของพระองค์ พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมแผนการช่วยกู้เราจากบาป และการไม่เชื่อฟัง ที่ได้แยกเราจากพระเจ้า เปาโลก็ได้เน้นย้ำความจริงนี้เมื่อท่านเขียนถึงคริสตจักรที่กาลาเทีย ซึ่งกล่าวว่าพระเยซูคริสต์เจ้าของเราทรงสละพระองค์เองเพราะบาปของเราทั้งหลาย เพื่อช่วยเราให้พ้นจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้าย เปาโลได้เตือนชาวกาลาเทียให้คิดถึงของขวัญแห่งชีวิตใหม่ที่พวกเขาได้รับโดยการสิ้นพระชนม์ของพระเยซู เพื่อพวกเขาจะได้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าในทุกๆวัน พระเยซูซึ่งเป็นพระผู้ช่วยกู้ชีวิตของเราทั้งหลายทรงเต็มพระทัยสละพระชนเพื่อช่วยเราจากการหลงหาย เพราะพระองค์ทรงทำเช่นนั้น เราจึงมีชีวิตในแผ่นดินของพระเจ้า และด้วยใจสำนึกขอบพระคุณ เราจึงสามารถแบ่งปันข่าวเรื่องการช่วยกู้กับคนในชุมชนของเราได้ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า คุณจะแสดงความขอบคุณที่ได้รับการช่วยกู้อย่างไรบ้าง และคุณจะแบ่งปันข่าวดีนี้ให้กับใครได้รับฟังบ้าง และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงเป็นผู้ประทานของขวัญแห่งชีวิตและความรอดนี้ ดังนั้นขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์เมื่อได้รับความรักและพระคุณของพระเจ้าแล้ว จะส่งต่อและมอบความรักนี้ ให้กับผู้อื่นต่อไป จึงอธิษฐานและกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้และถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้ กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้นมันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรม และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้นมันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและ ฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซู ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้นมันคงตราบนิรันดร์ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ฉันตรง และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้นมันคงตราบนิรันดร์ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและ ฟื้นคืนพระชนเพื่อข้า คือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและ ฟื้นคืนพระชนเพื่อข้า คือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู แท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้า คือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ในองค์พระเยซู